โอ้โอโอ้โอ ต้องเทรดแย่ขนาดนั้นไหม ผมตายตรงนี้อ่ะ โอ้ยังเหลือหนึ่ง โอ้
มันจะเติบใหญ่ในไม่ช้า
อู้ มาเลี้ยว ของดี เวลบอลเพิ่มพลัง10 ครั้ง วิญญาณธาตุ เวลบอลเครื่องจักร เวลบอล8 ใบก็เป็นไปได้อยู่นะ เป็นไปได้
ข้าจะทำเต็มที่
เริ่มจากไอ้นี่เครื่องจักรเวลบอลถูกไหม
ข้าจะทำเต็มที่
มันจะเติบใหญ่ในไม่ช้า
แบม
นี้หาผลึกยากซะจริง
อย่าหาว่า
แบม
เอ้ย
ข้าไม่พร้อม
ระวังหน่อย
แบม
ข้าอาบแดดอยู่
เครื่องจักรเวลบอล เครื่องจักร เวลบอล ขายซื้อนี่ ก็ได้มั้ง เครื่องจักรโอโอ
ชัยชนะเป็นของเรา
จงสู้เพื่ออาเดนวีล
9ไม่พอ เกือบไหว ถ้าเขาไม่ตบอันเนี้ยน่าจะไหว
การต่อสู้ยังคงไม่จบสิ้น
เครื่องจักร
เอ้ยระวังหน่อย ข้าอาบแดดอยู่ สมัยนี้หาผลึกยากซะจริง
โอโอ ขาย
จากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ
เครื่องจักร สาย
รับไว้เป็นของตอบแทน
สาย สาย
เฮ้ยระวังหน่อยข้าอาบแดดอยู่
ขายซะหมดเลย
จงสู้เพื่ออาเดนวิล
เอาซะไม่เหลือเลย
ข้ามีปริญญานะ
จุกจุก จุกแต่ผมได้ประดับใหญ่มันก็น่าจะคุ้มค่าปะ คุ้มค่าแก่การสังเวยทุกอย่าง
ข้าสนับสนุนเจ้า
เทียร์7ได้แหละ
แม้เจ้าจะเหนื่อยล้าแต่จงสู้ต่อไป
เวลบอล เมื่อกี้เขามีอะไรนะ เอลลี่อะ
เจรไนด้วยการฆ่า
โล
ตัวคนเดียวไม่มีทางสำเร็จ
ขาย ลง
เป็นการแลกเปลี่ยนที่ดี
ขาย ลง
มันจะทำตามหน้าที่
โอ้มันจะเข้มไปเปล่าวะ มีอยู่3ตัวที่ผมจะ โอเค โอ้โห แพ้ว่ะ แพ้แบบไม่ควรแพ้ด้วย เฮ้ย โอ้6เหลือ8ก็ค่าเท่ากันแหละไม่ได้ต่างกัน
การต่อสู้ยังคงไม่จบสิ้น
ไอ้นี่ คือนี่ น่าจะอัพเทียร์ไม่ได้ น่าจะต้องชนะไฟนี้ก่อน ไฟนี่
จากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ
triple ในนี่อะเอาใครไม่รู้ triple ได้ไหมอะก็ได้อยู่นะ ลองก็ได้อะ
ข้าจะลองชิมทุกอย่าง ฮ่าฮ่าโชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
พีไวชิล
ระวังหมูหลุด
มันกำลังจะขโมยของผมไปแล้ว
เดนวี
จะดีกว่าผมตายถูกไหม ให้มันได้ดีกว่าผมตาย โอ้โอ โอ้โอ ต้องเทรดแย่ขนาดนั้นไหม ผมตายตรงนี้อ่ะ โอ้ยังเหลือหนึ่ง โอ้ ทำไมมันต้อง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เจ้าจะเตรียมตัวอย่างไร มันจะช่วยเจ้าได้ดี
อันนี้ไม่มีอะไรลาก่อนพี่แบน โอ้โห มันไม่ตายเลยสักตัวด้วย แต่ก็ดีกว่าเราตายแหละ ขวามา สวย ทำดีทำดีทำดี
เจ้าพิสูจน์ตัวเองแล้ว
ขายนี่ทิ้ง
ได้เวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว
คือนี่ ขายนี่ทิ้ง เป็นไหมนี่ ยังไงมันก็ตึมอยู่ดีถูกไหม ตึมอยู่ดี
พลังของมันเป็นนิรันดร
ฟันใหญ่ๆมันก็ดีแล้วไง
ขายนี่ขายนี่ ลงไอ้นี่
ระวังหมูหลุด
ที่ไว้ชิวไอ้นี่
ถึงขวานจะคม แต่งาคมกว่า
ขายนี่อ่ะ
เหลือเจ้า
มันก็เทียร์7เหมือนกัน มันใหญ่กว่าแบบ ลิบลับเลย ลิบวับลิบวับ มอยล่าไม่มาแล้วพี่
เจ้าสู้ได้ดีมรณะชน
ขายนี่ก็มันนี่ ไม่ต้องใช้มอยล่าแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
แต่งาคมกว่า
เมื่อมันกระซิบถึงจุดจบของเจ้า
จากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ
ไอ้ตัดโอเคนะ ปัญหาคือ ไอ้พวกนี้มันจะโดนตบก่อนแล้วตึ้มๆไปป่าวะ โอ้ถ้าเอาไทตัสมามันก็
พิสูจน์กำลังของเจ้า
คือบอร์ดผมแข็งมากแต่ว่าเลือดผมน้อยผมหล่อน ไม่รู้ว่าผมควรจะต้องทำเยี่ยงไรดี ถ้าผมเจอผีตรงนี้ผมก็น่าจะโอเค
เจ้าพิสูจน์ตัวเองแล้ว
ได้ซื้อ <coughs> ผมก๊อปไอ้นี่ก็ได้มั้ง มอยล่ามันไม่มาให้สักที ครับเทียบเลย จบ
ข้าเก็บของดีไว้ท้ายสุด
Enter Effect อะ ผมขายนี่ไปเลยอย่างเงี้ยนะ ผมได้ง้างทีนึงก็เป็นร้อยแล้วนะ เครื่องจักรเฟอร์บอลเฟอร์บอลเฟอร์บอล ไอ้เครื่องจักรนี่น่าเป็นห่วงแค่ไหน อ๋อมันคือคนที่ตบผมตอนนั้น จำมันได้
เจ้าสู้ได้ดีมรณะชน
โอ้โอไม่ใช่ว่ะ โลหนึ่งที ผมต้องการถอนลงมาโลสองที
เจรไนด้วยการฆ่า
โลสามที ถอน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  โลสี่ที แล้วผมขายใครขายเนี่ย
จ้างเพิ่มก็ดีนะ เป็นการแลกเปลี่ยนที่ดี ได้เวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว
ยานธาตุ
เรามฤตยูจะเกลืนกินเจ้า
ลอยจังหู้อุ้ยโอ้ย ถูกใจสิ่งนี้ ถูกใจสิ่งนี้ไอ้นี่น่าจะเข้มแข็งพอที่จะฆ่าไอ้นี่ได้ แต่ว่า มันก็แค่นั้นนี่หว่าไอ้ที่เหลือแม่งไม่ตายนี่หว่า โอ้ มันได้แค่ซัมมอนออกมาแต่ว่า ไม่สามารถมีใครฆ่ามันได้ นอกจากว่ามันจะตบเข้าที่นี่ โอเคได้มาสี่ สวยพี่สวย
เจ้าพิสูจน์ตัวเองแล้ว
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอมอยล่า สุดท้ายแกก็โผล่หัวออกมาจนได้นะ โอ้ยผมอยากไอ้นี่จังเลยตั้ม ซื้อมาก่อน
จ้างเพิ่มก็ดีนะ
โล ยาบัดเจมขายนี่
ผลึกเลือดผลึกเลือดไหน
ความพยายามของเจ้าออกผล
พัลลี่ โอ้โอ มันไม่แม้แต่จะ ฆ่าอันเดสผมได้ปะ เฮ้ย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  มีลุ้นว่ะ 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 โอ้โอได้แค่ลุ้นว่ะ มันจบแล้วครับนาย <laughs> มันจบแล้วครับนาย
แสดงทักษะได้ดี
โกลเด้น เตือนเอฟเฟก หมู ทริปเปิ้ล ขายมอยล่าทิ้งเงี้ยเหรอ คือไอ้นี่ โล ขายไอ้นี่ทิ้งดีกว่า <laughs> เนาะ ขายนี่ทิ้ง แล้วก็
เออหยุดนะสมบัติข้า
โกลเด้นไอ้นี่
ถึงขวานจะคม แต่งาคมกว่า
ไม่น่าจะทริปเปิลว่ะ
ระวังหมูหลุด
ไปแบบนี้น่าจะดีกว่า จบด้วยไข่อะ ไอ้นี่
จ้างเพิ่มก็ดีนะ
very good
ระวังหมูหลุด เฟรย่านำทางข้า
ที่นี่ทำข้าอยู่ไม่สุขเลย
ข้าชื่นชมความสำเร็จของเจ้า
ข้าชื่นชมความสำเร็จของที่ GG Well CP นั่นแหละนายได้แค่หมัดเดียว ที่เหลือเป็นของเรา ที่เหลือเป็นของเรา You got the first punch. Nope. Nope. <laughs> Not gonna die. Not gonna die. เฮ้ย เฮ้ย ตายวะ ตายไปตัวหนึ่งวะ You got the first punch. เย้ มาสเตอร์วุนแม่งของแท้วะ